มันลากได้นี่หว่า ขอลองลากที จื้อ เจ็ดบวกเจ็ด ไม่มีหัวกับเสื้อไม่มีกางเกงกับรองเท้าหรอมีแต่โอ้โหนี่บวกเจ็ดล้านสองเนี่ย เก่งอะผมไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ยผมกลัวขายหนีอย่างเดียว <laughs> จริง ผมถึงบอกไงว่าซิลมันเป็นแบบนี้แหละ ไอ้เก่งอะอัพเอ้ย รับของเบอร์ครับผมรับของเบอร์ร้อยหกห้าครับ ของเบอร์ร้อยหกห้าใส่ร้อยหกห้าพอ ใครมีขายไหม ชิ้นละ เว้ย อ๋อเออเออเฮียวงสองว่ะเฮียแน่นอนว่ะ เป้าที่เป้า เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ กำ เฮ้ยดูดิ แมงป่องห้องธาตุดิน ใช่แมงป่องห้องธาตุดินไป เดี๋ยวไปนู่นแล้ว ทาเวียเอ็ม นี่ ไปแล้วโอเคครับนะครับเอาเหี้ยวาร์ปเลย <laughs> ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮียฟิน เฮ้ยพ่อปู่ พ่อปู่ขี่ฟินเลยวะ โอ้ มีอะไรบ้าง ของเพียบหมด เดี๋ยวไปนู่นแล้ว ทาเวียเอ็ม นี่ ไปแล้วโอเคครับนะครับเอาเหี้ยวาร์ปเลย <laughs> ขอบคุณครับโดนผมนี่นี่นี่ ขั้วอำนาจใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนี่นี่อันเนี้ยขั้วอำนาจใหม่นะที่กำลังจะไต่เต้าขึ้นมาแทน แทนขั้วอำนาจเก่าอันเนี้ย อืม หก เจ็ด แปด ซื้อคอร์ส เอส เอส จี แค่นี้แล้วพวกคอร์สแยกคอร์สเดี่ยวไม่มีตังค์เลยอะ ถ้าเมียผมให้ตังค์นะ ไอ เอส เอส แรกอะ เอส เอส แรกอะผมไม่มีคนมาคอยเก็บเงินไง
อ่านข้อความด้วย อ่านคอมเมนต์
แล้วสรุปรายชื่อสุ่มไปไปไอ้นี่เลยอ่ะชั้นสองชั้นสามอ่ะ อูอาชั้นสามอ่ะ ชั้นสองก็ เออชั้นไหนวะชั้นสอง ชงรายชื่ออะไรนู่นนี่นั่นก่อนแล้วก็พร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาจับให้อีกนะครับผมไม่ต้องกลัว ส่วนใครที่ ใครที่ยังไม่ได้เงินรางวัล ผมเอาชามที่คุณสวัสดิ์ให้ผมมาไป ไปนี่ดีกว่า ไปให้พระใส่ดีกว่า ซื้อคอร์ส เอส เอส จี แค่นี้แล้วพวกคอร์สแยกคอร์สเดี่ยวไม่มีตังค์เลยอะ ถ้าเมียผมให้ตังค์นะ ไอ เอส เอส แรกอะ เอส เอส แรกอะผมไม่มีคนมาคอยเก็บเงินไง Your body, dirty body. เอาลบไปหน่อยดิ เอาไปให้มันบางๆหน่อยดิ อะไรขนาดนั้นหรอมั้ง เล่นตัวบอร์ดใส่ใส่ได้ครับเนี่ยผมก็ใส่ดับบอล ใส่ดับบอล เอา ค้างแล้วผมมันโคตรเกลียดเลยว่ะ แม่งคอยจะค้างแบบเนี้ย โยนของทิ้ง ปั้นตัวใหม่อยู่ไอ้ไอ้อย่าบัฟด้วยบัฟด้วย บัฟด้วยบัฟด้วยขอด้วย ขอด้วยคน <laughs> กลับมาฟาร์มเลย ตดหล่นไปบ่อย <laughs> ตดหล่นบ่อยๆอ่ะ ไม่ บวกสิบบวกสิบแหละน่าจะบวกสิบ น้อยคนที่จะขึ้นบวกสิบสองอ่ะจริงๆที่มันใช้ทุนสูง อ่าเดี๋ยวขอ เอาตัวซื้อแลกพอยต์ครับ ว่ามองว่าตึงเขาก็สู้จริงๆ <laughs> เขาก็สู้แหละจริงๆ แต่ เป้ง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  แต่ มาคุงเล่นตัวอะไรวะน่าจะได้นะ ได้ไหมคุณปาคุงได้ไหม แล้วมีดาราเกาหลีแล้วก็โอ อะไรโอเฮียอะไรไม่รู้โอเพียมไหม แล้วก็เซมเบ้นะครับผมด็อกเตอร์เซมเบ้โคโความาเสิร์ฟควายนะครับผมแมดด็อก ไม่พักเลย เออ ดีไป พี พีแปดแสน ผลสิบทั้งนาเบียเลยนะ เป็นเนโคไลนะครับผมเนโคไลนะครับผม คนที่แปดนะครับผมได้เป็นคนเนโคไลนะครับผมได้ไปนะ เมะเข้าไป เมะเข้าไป ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ อ่างไกลจังวะ ผมรอชามอยู่เด้อเนี่ย ชามฟรีเนี่ยผมรอชามฟรีอยู่เนี่ยมองว่าตึงเขาก็สู้จริงๆ <laughs> เขาก็สู้แหละจริงๆ แต่ ก่อนรอแป๊บหนึ่ง ตืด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  มันดูเหมือนเลยวะ มันดูชัดเลยเหรอ <laughs> จริงจังเองก็พูดเกินสวัสดีคนดูนะครับ วันศุกร์ตกไง G สิบห้า สิบหกไม่มีตกของสองร้อย ดี จี สองร้อย <laughs> เอ้ยไม่หรอก ไม่เฝ้าหรอกบอกเลยเดี๋ยวภาพ เหี้ยไหนวะ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปปั้น ไปปั้นไอ้นี่เบอร์ ผมจะไปปั้นเบอร์วันนี้ เดี๋ยวขอดูของก่อน ผมจะไปหนึ่งหนึ่ง รอผมแป๊บ <laughs> โอ้เสียงรถจัง อย่างนี้เหอะ ส่งไป <laughs> เฮ้ยเราต้องสู้ กลัวมีกินมีใช้อะครับ <laughs> เออแฮะผมก็ไม่ได้ฟาร์มเลย เซ็ง โดนฆ่าตะพืชเลย ผมว่าบอทปูเนี่ยผมไม่ได้บอทไหนเลยสวัสดีคนดูด้วยนะครับ บอทกับปูนี่ควมนานใหม่บ้างในโคไล ในโคไลก็ พับ อ่าตั้งได้เมื่อไหร่เดี๋ยวไปหาเล่นด้วย พันเมตรตูโดแจ้งปัญหา ใครไม่รู้ เขาก็อยากเขาก็อยากแจกเฮ้ย เขาก็อยากแจกให้ผู้เล่นไงเกอใครสายนอนดึกอยากจะให้ค่ากาแฟผู้เล่นชาวเรโทรไงคุณสุปกรณ์ เดี๋ยว พระการบอกเลย <laughs> ยี่สิบเปอร์เลทพระการด้วย อ่าตังไงไม่หาให้ดูสักที อ่าตังไงโดนตบทุกวันเลยเอาตังไงไปหาล่ะครับผม ให้เขาให้เขาได้เกิดกันก่อนเด้ ให้เขาได้เกิดก่อนดิเราจะเสิร์ฟเขาตะพืชเลย ให้เขาเกิดกันบ้างดิ เดี๋ยวก็ไม่มี เดี๋ยวจะว้าวุ่นกันนะในเรโทรอ่ะ เดี๋ยวก็เหลือแต่เดี๋ยวจะเหลือแต่คาริโซ่อ่ะดิ ในเซิร์ฟอ่ะ จะต้องให้ถึงมือผม พวก คุณแต่สัตว์ไอ้พวกเดสทอยเยอร์พวก เกิดมาแล้วทนเนี่ยโหตายห่าผมจะมาตีใครแล้วทีเนี้ย มาสเตอร์วิทยากามาใช้ มาตอก เขาอ้างเยอะอีก <laughs> มาก็ปั้นตัวใหม่อยู่เนี่ยเห็นปะเนี่ยเวลแปดเก้า อร์ปิยากาขาดอีกสองบวกอ่ะ โวนะครับผมเงินไอรางวัลใหญ่นะเป็นแบ็กสลากับบูอีเกิลพร้อมโวเลยนะครับผม คนที่สองเป็นไอมาเบลนะครับผมไอมาเบลนะครับผมก็หนึ่งร้อยบาทคนที่สองนะครับผมยังไม่ได้ไปส่องดูเลยนะ เดี๋ยวไปขอชมของบวกสิบสองหน่อยวะยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นนะน้อยคน เห็นน้อยคนนะที่จะตีบวกสิบสองอ่ะเต็มที่ผมให้สูงสุดเต็มที่เลยอ่ะบวกสิบบวก <laughs> ไม่หรอกมั้ง เว็บเข้าไม่ได้เอ้ยเข้าได้แล้วเว็บเข้าได้แล้วโธ่ เราก็ตกใจกันไปเอง เฮ้ยพาใส่ชามแล้ว มาคุงเล่นตัวอะไรวะน่าจะได้นะ ได้ไหมคุณปาคุงได้ไหม ชวับ สามสามแล้ววะ เฮ้ยตั้งใจเล่นสักตัวเหอะไอ้ย่าเปลี่ยน ตีนอกระยะปะล่ะ สามร้อย แล้วมิดนี่น่าจะคน ยังไงวะไม่เข้าใจ ไม่มีใครขายกางเกงกับรองเท้าเลย ขอบคุณสำหรับไลฟ์ด้วยนะครับ มีแล้ว ตังค์ไม่มีดิตังค์มีอยู่ หก เอ็ม เนี่ย แล้วเก็บไว้ ไอ้นี่ โอ้มิด ไอ้บัฟพระตัวนี้ไม่เก่งไม่แรงว่ะเฮียบัฟบัฟพระมิดโอ้ โอ้โหเป็นที่อะไรเก็บมา สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราเก็บ ว่าข้อมูลฝั่งตรงข้าม เครดิตดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ไงขายของย้ายบ่อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หนีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาข้อมูล จวบ จะมีชื่อผมไหมนะไปนอนดู <laughs> ขุนสิบนี่ก็ได้ นาเบียนี่ก็ได้ <laughs> แต่เหล่าไอของเต่าอะไรสักอย่างอะไม่ได้ จด นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม <laughs> ผมมี สี่ เอ็ม ว่ะขอข้าวกินพรุ่งนี้หน่อยดิ ปล่อยแล้ว สี่ เอ็ม ในยี่สิบบาทเลยเฮ้ย ไปครับสลาเฮียสลาผมเยอะแยะเอ้ยซิวอ่ะที่ฟาร์มเยอะแยะ เกินสลาผมแล้วเนี่ย พอเกมวิทยาการมาเลี้ยงสลาเลย ตากูไม่โตสักที นี่ คนนะครับอยู่กับผมคาริโซ Channel กับซิลเลโทนะครับผม มากับไอโรนคาริโซนะครับวันนี้ตัวใหม่ ก็เดี๋ยวมาปั้นตัวใหม่กันดีกว่า บอตต่อ วีสอง แต่รายชื่อกิจกรรมเมื่อคืนนี้เขายังไม่ส่งมาให้นะครับผมเดี๋ยวรอทางทีมงานส่งมาให้ก่อนนะว่าเขาจะจับยังไงอะไรยังไงนะ เขายังไม่ส่งรายชื่อมา แชร์ลงให้หน่อยครับ ที wallet ไม่มีว่ะสวัสดีครับคุณสาธิตสวัสดีครับสวัสดีครับคุณสาธิตสวัสดีครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมไอ้ wallet ไม่มีโอนว่ะเรียกว่าไงวะ ของกูมีอะไรเล่นวะ ฟันเบอร์ฟันเบอร์แต่ เอ้ยเมื่อวานเมื่อวานเขาทีมงานลืมไอ้นี่ให้เรานี่ <coughs> เมื่อวานเขาลืมให้หอมหอม สอง ไปครับ เราสองแก๊งนี่ได้ไป ผัดกันได้ไปเลยนะเนี่ยบอกเลยสองแก๊งเนี่ยคุณ H X อ้าวเฮียเอ้ย wallet ไม่มีโอน <laughs> ไอ้ปัดเอ้ยแล้ว wallet wallet ไม่มีโอน ของแบบไป เอ้ยพาบัฟให้ผมเลย พาพาบัฟผมเลยพาบัฟผมเลย ได้เบอร์แป๊บ ไป ไปฟาร์มกันดีกว่า ขออนุญาตฟาร์มครับผม พี่ๆ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ เมื่อวานเนี้ยก็ไปครับเดี๋ยวสิบเดี๋ยวผมจะจับรางวัลที่ รางวัลเงินสดหนึ่งร้อยบาทก่อนนะสิบคนนะครับผมก็ มาครับ เริ่มคนแรกก่อนเลย เขาเขาไปวอลโลปะ ไปวอลโลยังไงนะ เขาไปวอลโลปะ